ปากแห้งมาก しらしら隠してた本当の声を響かせてよほら。確か。อุ้ยฟังนี่ดู Shake it ชูชูกังอุ้ยฟังที่บนนี้ดูแบบเป็นใจเป็นใจ麦わらの帽子の君が揺れたแป๊บนึงนะคนฟังหาเพลงที่อยากจะฟัง願いかきる恋よอ๋อฟังอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรว้ายไม่มีที่ตั้งโทรศัพท์ ลาตัวครับไฮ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 ครับยาฮู対照的な僕を見下ろすあのชอบเพลงนี้แต่ชอบคนมากกว่าครับเพลงนี้คือเพลงอะไร <laughs> เพลงนี้ที่พูดถึงคือเพลงอะไรทุกคนรู้ป่าวว่าช็อกโกแลตอันนี้ที่ญี่ปุ่นอร่อยมากดีแต่ว่าจ๋าบอกว่าไม่อร่อยแต่น้องมันบอกว่าอร่อยโอ้ยมุคอนโยเซไม่ได้นี่ยังรู้สึกว่าอายาเซซังแบบว่าโคตรเท่อะแบบรีท่อหล่อเท่มากนี่ถุงอะไรโอ้ยให้โอกาสให้โอกาสให้โอกาสไปดูรูปในจีสิบวิแล้วกลับมา <laughs> น่ารักแปลกแปลกว้ายพี่เน่งยังไม่นอนหรอบ้าบอทำไมนอนดึกจุงเฮ้ยพี่อยู่ไทยนี่หว่าจะบอกว่าที่พี่ถามว่ามีงานอะไรแต่ว่าเดือนนี้ไม่มีแต่ว่าเดือนหน้า Japan Expo อยู่ถึงปะวะ จ๋าอ๋อจ๋าไม่ได้เจอ the แก๊งเลย เดอะแก๊งหมายถึงไปคำเมใช่ไหมจ๋าไม่เคย เอ๊ะจ๋าเคยเจอใครหรือเปล่า ไม่แน่ใจว่าจ๋าเคยเจอใครหรือเปล่าจ๋าน่าจะเคยเจอ แม่ก็เห็นผ่านๆเลย แบบเจอกันผ่านๆ คิดว่า มีความสุขมากที่กลับมาใส่คอนแทคเลนส์แล้วเรารู้สึกว่าตาสวยงามก่อนนี้รู้สึกว่าตาแบบ ไม่ค่อยดีอะ <laughs> มาไทยรอบสองของเดือนกำลังกลับญี่ปุ่นฮะ กลับแล้วเหรอยังไม่เจอกันเลย โอ้ยไม่นั้นเลยจะมาอีกเมื่อไหร่ จะได้นัดกันเจอกัน คือ คนที่บอกว่ากินช็อกโกแลตยั่วคือ ยั่วอะไร เพิ่งเลิกกลับมา ช็อกโกแลตมันกินแล้วมันยั่วด้วยหรอช็อกโกแลตชิ้นเดียว ชิ้นแค่นี้เองนะ อ๋อเก็บเฮาไม่มีหรอกทุกคน งั้นต้องยืมจิวจริงๆจิวเอาชุดมาให้ยืมนะจริงๆไปถ่ายกับจิวมา ซ้อม Twintail เป็นไงบ้าง อ๋อซ้อม Twintail จะสนุกดีค่ะ <laughs> ก็เหมือนเหมือนวันก่อนครูติ๊กเข้าแล้วเหมือน ไม่ได้เจอครูติ๊กพูดกับใครแต่เหมือนหันมามองเราประมาณว่า เออเข้าใจว่า Nammonn แบบแอะแอะเพิ่มหน่อยได้ไหมแบบเข้าใจว่าอาจจะไม่ใช่แบบว่าเพลงที่เราถนัดอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า ครูติ๊ก <laughs> อันนี้ถนัดสุดแล้ว <laughs> เพราะว่าถ้าไปจะไปเต้นกากากาก็แบบไม่รอดสมมติให้เลือกก็ต้องเลือกเพลงนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ย ช็อกโกแลตนี้ขายไปแล้วเนี่ยบ้างอุ้ย ดองกี้ก็มีนะแบบพวกร้านทั่วทั่วไปมีหมดเลย ยั่วโมโห ถูก <laughs> รูปคู่จิวเหรอ มีนะแต่ว่า จิวส่งมาให้สองรูป <laughs> แล้วก็เลยก็เลยไม่ได้ลงแต่เดี๋ยวมาให้ทุกคนดู อีกทีหนึ่ง ทำบ่อยมากนะเพลงนี้ ไม่นะทุกคน ซ้อมไปแค่สามครั้งเองไม่บ่อยนะ ไม่แต่ว่าซ้อมเป็นเดือน <laughs> แบบเฟิร์สเพิ่มอันนั้นแบบว่า เดือนโอ้เยอะมากอันนั้นอะอันนี้น้อยนะไม่รู้ไม่รู้ว่ามันคือปกติไหมแต่ Nammonn รู้สึกว่ามันน้อย สามครั้ง มันน้อยมากเลยนะสามครั้ง ยัวเยานอกรีดของโทไดคืออะไรอ่ะ ว่าแต่ว่าช่วงเนี้ย แบบว่ามีเวลานั่งดู ไม่มีเวลา พยายาม <laughs> เอาตัวเองไปนั่งดูซีรีส์ญี่ปุ่นใช่ไหมแล้วก็เลยเพิ่งมาได้มานั่งดู อานาตาโนบังเดสแล้วก็เบบปันทุกคนรู้จักเบบปันไหมคะ เปิดให้ดูเพราะว่าอ่านชื่อภาษาอังกฤษไม่ออกแต่ในเรื่องมันเรียกเบบปัน วีวงหรือเปล่า อ้าวเราเห็นเขาห้องซ้อมบ่อยมาก ซ้อมอย่างอื่นไง <laughs> ทุกคนต้องดูด้วยว่า รูปที่ถ่ายออกมา เราอยู่กับใครสมมุติอย่างวันเนี้ย ถ่ายออกมามีแต่เจนห้า ทุกคนก็ต้องตัดออกว่ามันไม่ใช่ Twintail <laughs> เพราะว่าเจนห้าทุกคนไม่ติด Twintail <laughs> หรือสมมติแบบ ย้อนก่อนเป็นเบอร์รี่ถ่ายแล้วติดเราอย่างเงี้ยอันนั้นทุกคนก็จะเดาได้ว่าเป็น Twintail เพราะว่าอยู่เพลงเดียวกับเบอร์รี่นึกไหมแต่ถ้าสมมติถ่ายมามีแต่หน้าเจนห้าอย่างเงี้ย มันก็ตีไปได้เลยไงว่า ซ้อมอะไรที่จะเกิดขึ้น <laughs> มันต้องไม่ใช่ Twintail แล้วเพราะว่าเราติดกันแค่สี่คน นึกออกปะถ้าเราถ่ายกันสี่คนอันนั้นทุกคนก็ตีไปเลยว่าใช่น้องซ้อม Twintail แต่เนี้ย มันมันมันไม่ใช่ไงทุกคน หรือว่ามันแบบเดายากหรอมันดูมีงานลับหรอทุกคนก็เลยคิดว่าเป็น Twintail ให้เอาเปานะครับเอานะพอเดาได้อยู่ครับใช่ อย่างน้อยมีงานให้ออก งาน อะไรนะ <laughs> งานอะไรคืองานให้ออก ซ้อมไม่ได้ตัว เอ้ยโอ้ยทุกคนจริงว่ารู้สึกว่าอยากกลับไปช่วงซ้อมไม่ได้ตัวมาก รู้สึกว่าช่วงนั้นมีความสุข กว่านี้ <laughs> เดี๋ยวจะหาไปปันให้ดูนะ โอ้เทพกลับมาบ้านแล้วนะทุกคน เรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออช่วงนี้ นี่ สนุกมาก สนุกแบบสนุกมากไม่รู้ทุกคนเคยเห็นไหมผ่าน Netflix น่าจะเคยเห็นนะเพราะว่ามันเป็น Netflix สร้าง ใช่ปะกับ ที บี เอส ช่วงนี้ละคร ที บี เอส ลงเยอะมาก ก็เป็นงานของรุ่นห้าใช่โฟโต้เซต โฟโต้เซตอะไรก่อน <laughs> ไม่มีงานรับอะไรทั้งนั้นแหละพูดตรงๆนะ ถ้ามีก็จะเล่าให้ฟังแต่ว่ามันไม่มี จริงๆตอนนั้นก็ดีนะ ใช่ <laughs> จริงๆคือวันนี้ไม่ได้มีอะไร แต่แค่รู้สึกว่าก็ ควรมาไลฟ์ เพราะว่าเราไม่ได้เจอกัน ก็เหมือนเหมือนที่เคยเล่าให้ฟัง ก็รู้สึกว่าเราควรจะมาไลฟ์ว่าไงจ๊ะ
มีออกซิเขียวไหม ขวดขวด
มีเป็นขวด
ใช่ขอยืมหน่อยสิ
แต่ว่าต้องใช้ cotton bud ควักขึ้นมา
อ้าวทำไมมันเป็นน้ำอ่ะ
ใช่ อย่าเขย่าอย่าเขย่า มันต้องมันต้องเอา
ยัง
cotton bud แหย่อันนั้นมันเป็นยังไงไม่รู้เอา
อ๋อ
cotton bud แหย่ขึ้นไปควักขึ้นมาแล้วก็ แปะที่หน้า แล้วเวลาควักเอาพอแปะหน้าไปแล้วอะใช้อันใหม่ควักนะอย่าใช้อันเก่าควักลงไป
โอเค หมายถึงใช้คาร์บัตอันใหม่
cotton bud อันใหม่เออ ใช้หัวด้านหัวหัวท้ายอะ
ได้เลย
เออ มันจะใช้งงๆหน่อยไปถามพี่โมก็ได้
ได้ครับ
โอเคครับ จังหวัดประกาศอ๋อ ประกาศผลด่วนมันจะบัตรหมดแล้วปะคะใช่ไหม จ้าน่าจะไปดู ใช่จ้ะไปดู โอ้คิดถึงทุกคนมากจริงๆคือรู้สึกว่าเหงามาก ประกาศผลด่วนคือกดบัตรมาเกิด จริงต้องพูดว่าขอบคุณที่กดมาเกิด มาก ค้างเป็นเลยนี้ หลังเปิดตัวซิงจะชวนนานาไปเที่ยวไหม โอ้ยถ้านานามีเวลาก็อยากชวนนานาไปเที่ยวนะ แต่ว่านานาอยากจะไปกับเราไหม <laughs> ว่าแต่ว่าเห็นรูปที่รันมาแล้วมันทุกคนนานาน่ารัก แบบน่ารักมาก รู้สึกว่า เป็นรันมากก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ใช่แต่ว่าแต่ว่าคิดว่าเหมือนแพรเข้า แพรเข้าไอ้นี่ป้าแบบว่าเลือกตั้งที่แบบว่าผลด่วนที่กรุงเทพก็เลยน่าจะนัดแพรไปกินข้าวเหมือนกัน กับเมื่อวานหายดียัง เออ ตรงไหนแล้วนะ แป๊บนึงมองไม่เห็น นี่เหรอไม่ใช่ มันหายไปไหนแล้วอะ ตรงนี้ปะ หายแล้วมั้งทุกคนมัน มันไม่คันแล้วอะ <laughs> นาเล่นเกมอยู่ อ๋อนาแคทเกมอยู่เหรอ จ๋าเฮ้ยจ๋าดูไลฟ์อยู่หรือเปล่า อืม แต่ว่า มีคอนเทนต์อันนึงอยากทำกับนานามาก แต่ยังไม่ได้บอกนานๆนะ <laughs> อาจจะแบบ รอเจอมั้ง ฟังเพลงใหม่ เอช เค ที ยัง จริงๆนะ จริงๆ Nammonn มันไม่ใช่แฟนเพลง เอช เค ที จริงๆเป็นแฟนเพลง นัมบะ กับ เอ เค บี อืมใช่ แต่ชอบ เซต Inspiration มากแบบมาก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  เปิดดีกว่า ซ้อมไม่ได้แต่ว่าช่วงนี้ต่างไง ก็ซ้อมไม่ได้แต่ว่า ตอนนั้น เส้นเอ็น ฉีกปะใช่ไหม แล้วก็ต้องพยายาม เอาตัวเอง ขึ้นมาจากความรู้สึก แย่ๆ <laughs> ที่กำลังที่คิดว่า เราเราจะได้เดย์ไหมอะไรอย่างนี้ เพราะว่าอาจจะเต้นไม่ทันเพื่อน เพราะว่าขาใช้ไม่ได้ สุดท้ายพอทำได้เราก็ต้องไปเครียดต่อว่า จะเต้น River Pioneer พวกนั้นยังไง เพราะว่า setlist ที่ออกมาคือเต้นเยอะมาก ทุกคนอยากเต้น และเราอยากเต้นเพลงไอดอล <laughs> แต่ว่านั้นก็มีความสุขเพราะว่าได้เต้นอิวากิเราก็ได้ใส่อิวากิด้วย อืม แล้วช่วงนี้ต่างกับช่วงนี้ตรงไหน ต่างกับช่วงนี้ตรงที่ว่า อันนั้นมันมีเป้าหมายว่า เราจะต้อง ขึ้นงานนี้นะ แต่ว่าตอนนี้เราซ้อมไปด้วยความรู้สึกว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้ไป ออกงานที่ไหน จะได้ขึ้นเมื่อไหร่ หรือไปทำอะไร แต่ก็คือต้องพร้อม เหมือนต้องทำตัวเองให้พร้อม เพราะถ้าเราพร้อมเขาก็อาจจะเลือกเรา อาจจะเลือกเรา ถ้าเราพร้อม เป็นการซ้อมที่มีจุดหมายกับซ้อมที่ จุดหมายอยู่ห่างไกลจนแทบมองไม่เห็นแบบลิบลี่ <laughs> ใช่ มันก็เลยเป็นความรู้สึกแบบว่า อืม กำมารุชิกาไนนะ <laughs> ประมาณนี้ เป็นคนหนึ่งที่ขอบคุณที่เธอเข้ามาอยู่ตรงนี้ โอ้จริงเหรอ ต้องทำอะไรตัวเฟอร์คืนร่างยัง อ๋อ ตัวเฟอร์กลับมาอ้วนแล้ว เปล่านะนะเล่นกับแชมป์ ที่บ้าน Nammonn ไม่ได้ไหว้ตรุษจีนครับ จุดหมายเจมินิโปก็ไม่ไกลนะ คือ คือเจมินิโป มันซ้อม เรียกว่าอะไรดี มันมีกำหนดซ้อมไปแล้ว แต่ว่าทุกวันนี้ที่ซ้อมอยู่ที่มันไม่ที่ไม่ใช่ Twintelle อะ ก็คือนั่นแหละ มัน เป็นงานคนละแบบกัน ใช่ งานที่ยังไงเราก็ต้องแบบว่าจิ้มไปแล้วว่าต้องเป็นเรากับงานที่รอว่าเมื่อไหร่จะเป็นเรา มันเป็นช่างเป็นงานที่มีความรู้สึก ต่างกันอะไรขนาดนี้ <laughs> ตอนนั้นเส้นอักเสบหมอว่าไงบ้างคะ คือจริงๆแล้วอะเหมือนหมอบอกว่าให้พักไม่ให้ทำอะไรเลยหนึ่งอาทิตย์ แต่ว่า เราทำไม่ได้ เพราะว่าเราต้องแบบว่าใช้ตัวเอง เพราะตอนนั้นแบบถ้าไม่ถ้าไม่ฝืนตัวเองตอนนั้น ฝืนใช้ขาตัวเองตอนนั้นก็คือ ยังไงก็ไม่มีทางได้เดบิวต์กับเพื่อนแน่นอน ยังไงวันยังไงตอนเดบิวต์ก็จะมีแค่สิบคนนึกออกปะ ก็เลยฝืนใช้ แล้วแบบอย่างวันก่อนเต้น Twintelle แล้วมันก็เหมือนแบบเสียวแบบแปรบขึ้นมาที่ขาอะไรเงี้ย เพราะเหมือนพอมันมีท่ากระโดดอะไรเงี้ย แล้วมันก็แบบเราพอหมุนแล้วมันแบบ เรฟขึ้นมาอะไรเงี้ยเอากลายเป็นว่า มันดูเหมือนเรื้อรังช่วงช่วงนั้น แต่คือไงก็เหมือนดีขึ้นแล้ว แต่ว่าบางทีแบบพอใช้เยอะๆมันก็กลับมาเจ็บ อีกอยู่ดีอะไรเงี้ย จากที่อาทิตย์นึงมันควรจะหายขาด มันกลายเป็นว่า ตอนนั้นแบบเดือนนึงก็ยังแบบกระเพกกระเพกอยู่เลยอะไรเงี้ย ก็ยังแบบเจ็บอยู่เลย แต่ว่าตอนนี้มันก็ดีขึ้นมากๆแล้ว แต่ว่าบางทีมันก็มีแบบบางจังหวะที่แบบโอ้เจ็บจังขึ้นมาอีกเหมือนกัน อันอาจจะเป็นเพราะว่าขาข้างที่ มันเช่นเอ็นฉีกมันเคย กระดูกแตกมาก่อนเกี่ยวปะ เพราะว่ากระดูกเคยแตกมาก่อน ข้างนั้นก็เราแผลเป็นก็ยังอยู่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเป็นขาข้างที่ไม่อยากให้อะไรมายุ่งด้วยเลย เพราะว่ามันดูมีแต่แบบ อะไรสักอย่างอยู่กับขาข้างนี้ เจมินิโป บี เอ็น เค ขึ้นสองทุ่มไม่ต้องรีบไปครับ <laughs> อาจจะไปดูยูโกะก่อน แล้วก็วันที่แปดน่าจะไปดู วันเอ๊ะคาเมขึ้นวันที่เจ็ดนี่หว่าเจ็ดกับแปดก็น่าจะไปดูคาเมเจ็ดแปดแล้วก็แปดอาจจะดู ซี จี เอ็ม ด้วย ใช่ โอ้แต่ว่าสรุปสเตทนี้น่าจะไปดูตอน เย็นแทนมั้ง ไม่แน่ใจเพราะว่า แนวแนวน่าจะชวน กินข้าวต่อ ใช่ น่าจะไปกินข้าวกับเพื่อนๆ ผมก็เอ็น ไขว้หน้าค่ะเหมือนกัน เออเป็นเออเออทำไมอ่ะ ไปโดนอะไรมาหรือว่าไปทำอะไรมา เอ็นฉีกนี่รังสุดๆช้ำซ้ำแผลเดิม ใช่คือช่วงนั้นแบบไม่รู้จะทำยังไงเลย แล้วคือมันทำอะไรไม่ได้จากรอให้หายดีนึกออกปะ แบบคนที่เราชอบเพิ่มพลัง ถ้าไปตอนเย็นก็เจอกันครับ <laughs> เอาจองตอนเย็นไว้เหรอ นี่ไปดูใครอ่ะ หรือว่า อ๋อไปดูสาวน้อยเหรอ แต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่า อืม แบบ low energy นิดนึง จริงๆ คือชุดไอ้ตรุษจีนนั่นคือเพิ่งถ่ายเมื่อเช้าหน้าก็เลยยังอยู่อันนี้เพราะงั้นน่าจะไม่เป็นแบบนี้แหละ <laughs> ฝากเชียร์ ซี จี เอ็ม เผื่อด้วยครับ ได้เลยครับพี่หนิง พี่หนิงชอบใครวะ ซี จี เอ็ม วันที่ไปฝากดู คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ฮิซึจิบุงกะคุคืออะไรอ่ะ รถล้มเฉยๆเลยขาด คือปั่นจักรยานเหรอ หรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์ หรือไป ซ้อนมอเตอร์ไซค์ หรือไปซ้อนจักรยาน <laughs> อ๋อสมมติมันไปเย็นค่ะมันไม่ไปบ่าย คิดว่านะ แต่ว่าเพิ่งคุยแบบว่าคุยกับพี่เนวแค่สองคนยังไม่ได้คุยกับ คนอื่น อ๋อคุยกับลีด้วย คุยกันสามคน แต่ว่าไปปันแล้วเมื่อกี้สนุกมากแล้วก็อนาตาโนบังเดสอะที่แบบว่าที่นานาจังเล่น รู้สึกว่าสนุกมาก ตอนนี้ทุกวันนี้แบบ ตื่นมาแล้วแบบโอ้ยนานะนานะใครฆ่านานะใครฆ่านานะอะไรเงี้ยแต่ทานากาเคแบบว่า เล่นละครดีมากเลยมีใครรู้จักทานากาเคไหมคะ ทานากาเคแบบว่า เล่นดีมากแบบ มากๆอะรู้สึกว่าแบบไปดูโอชิโนะจริงๆอะน้องมันไปดูโอชิโนโกะมาแหละที่เป็นภาคเออคนแสดง live action ที่เป็นเป็นซีรีส์ยังไม่ได้ดูที่มันเป็นหนัง อันที่เป็นหนังอะ น่าจะรอเข้าโรงแล้วก็อาจจะไปดูวันแรกเลยเพราะว่าอยากดูมากตอนนี้แบบนีโนเล่นด้วยไง แล้วแบบว่าพอไปดูรู้สึกว่า คนที่เล่นเป็นอะควอ ในโอชิโนโกะ คือเวลาทำหน้านิ่งๆอะหล่อแต่ว่าเวลายิ้มอะแล้วรู้สึกว่าเฉยๆแต่คนที่เล่นเป็นคานาจังอะน่ารัก แล้วก็เมมโจก็เมมโจก็น่ารักแต่ว่าคนที่เล่นเป็นอาเกเนะก็รู้สึกว่าเฉยๆ แต่นาตันก็คือก็ดีเหมือนเหมือนปกติแล้วแบบน่ารักตอนนี้พันเฮ้ยพี่เด็กชอบน้องพันเหรอนี่จะบอกว่าเป็นพี่ที่รักของน้องพันเลยขอสถาปนาตัวเองเป็นพี่ที่รักของน้องพันเลย <laughs> รู้สึกว่าเรามีความสัมพันธ์ดีต่อกันมากน้องพันเคย reply มาถามเว้ยว่าแบบกิน วันนั้นตอนนั้นไปเซ็นเวิลด์แล้วแบบไปถ่ายวาฟเฟิลที่มันแบบ อร่อยๆมาแบบเราซื้อซื้อกินแล้วถ่ายลงแล้วน้องพัน reply มาว่าร้านไหนก็เลยเฮ้ยเดี๋ยวไว้พาไปกินอะไรอย่างเงี้ย นี่ไปถึงโอกาสแล้ววันที่ไปดิจะพาน้องพันไปกิน <laughs> ไปซ้อนมอไซค์มาค่ะฮะไปซ้อนมายังไง ทำไมถึง ลื่นขนาดนั้น ซึ่งผมไปสองรอบไม่อยากรอข้างนอก ผม น้องผมไปดูเกตงับโอ้ อ๋อไปดูมิชาหรือเปล่า <laughs> <laughs> แล้วก็รอบเย็นนี้อยากเจอ Nammonn ก็ได้นะจริงๆก็ไปดูได้แหละเพราะว่าไม่ให้กำลังใจเพื่อนๆใช่ ไปให้กำลังใจเพื่อนๆแล้วก็ไปดูกันไงว่าแบบว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้ทุกคนรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนดูอยู่นี่โอลิ พาไปกินด้วยได้เลยผมยิ้มเลยครับ <laughs> ไม่ได้ขิง แค่ รู้ทันว่าจะไปหาคนอื่น ใช่บัตรยังเหลืออยู่ก็เลยจริงๆก็ชวนจ๋าไปดูอยู่นะ แต่ว่าจ๋าไม่น่าไป คุณนะไปดูพี่นีนี่ไปดูมีไปดูน้องขวัญนี่มีคนรู้ป่ะว่ามีคนมีคนทักว่ามีคนแบบว่าทักรีพายมาหาว่าแบบว่าช่วยไปโรโชว์พระรามสามหน่อยได้ไหมไปขัดความสุข <laughs> แต่ไม่ได้หรอกเราเป็นคนดีเราก็จะไม่ไปขัดความสุขเขาเลยเขามีความสุขไป เฮ้ยทุกคน จะพูดว่าอะไรวะ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ ว่า อีกชุดอีกรอบหนึ่งอ่ะ อืม ที่เมื่อวานถามไปใช่ป่ะว่าแบบว่าเอ้ยใส่วาเกะอันนึงแล้วก็อีกอันนึงเป็นชุดในโปสเตอร์อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันเป็น fan fest อะ มันก็ต้องมีชุดโปสเตอร์อยู่แล้วเราก็ต้องใส่ชุดโปสเตอร์อยู่แล้วป้าก็เลยคิดอยู่ว่าหรือว่ามาให้เสนอว่าหรืออีกชุดหนึ่งใส่เป็นชุดอื่นดีแล้วก็เอาชุดใน เอ็ม วี ไปเอ้ย เอ็ม วี อะไรวะ <laughs> ชุดแบบว่าที่ในโปสเตอร์ไปใส่เดินในงาน fan fest ดี ดีไหม เสนอให้เสนอ ตอนแรกเคยคิดว่าจากใส่วารุตานะแต่ว่า มันแบบว่าสเตเทนีมันมีวารุตะแล้วแบบว่าไม่ได้ขึ้นก็รู้สึกว่าหรือว่าไม่ใส่ดี หรือว่ายังไงดี ถ้าเราจะลงเขา เขาไม่ต้องให้สัญญาหรอก <laughs> ใครบอกไม่บอกหรอกว่าใครบอกแต่ว่ามีคนมาบอกรู้แค่นี้ก็พอแล้ว <laughs> ผมทำไมทุกคนรู้ปะ วันก่อนมัน member รุ่นห้าก็ทักว่า ย้อมผมมาหรอ ก็เลยบอกว่าย้อมตั้งนานแล้ว ซึ่งมันนานแล้วจริง แล้ววันนี้ไอเกียร์ทักอีกแหละ พี่ไปตัดผมมาหรอ ตัดตั้งนานแล้วเพิ่งเห็นงงมาก ตำรวจจะอ๋ออ่านแล้วเนี่ยใส่ชุดโปสเตอร์ขึ้นเวทีในงานดีกว่า ใช่ไหม ชุดโปสเตอร์ขึ้นแฟนเพจก็ดี แล้วเราก็ต้องมาหาชุดอีกชุดหนึ่งแล้วทุกคนช่วยกันโหวตหน่อยได้ไหม โอ้ยน้ำมูกไหล แต่ผมบางมากเลยจริงปะรู้สึกว่าอยากกลับไปต่อผมแล้วช่วยด้วย ขอร้อง เริ่มอยากกลับไปต่อผมอีกแล้วทุกคน วันเนี้ยแบบจะไปซื้อเคปกับเกด้วย เพราะว่าไปถ่ายด้วยกันมาเมื่อเช้า แล้วแบบว่า แล้วเหมือนพนักงานเขาก็ประมาณว่า เออ ยัง ยังทำไม่เสร็จครับ อะไรเงี้ย ก็ให้รอก่อน แล้วแบบรอ แล้วเขาก็เดินหายไปเลย ก็เลยแบบ อ้าว ไม่ซื้อก็ได้ <laughs> ชุดตำรวจ เฮ้ย มีชุดตำรวจขยี้ใจอยู่นี่นะ แต่ว่าตอนแรกนึกว่าจะใส่ชุดเซมอะไรสักอย่างไง ที่มันดูแบบ โอ้ ชุดตำรวจ เดี๋ยวนี้เขามีตำรวจคนใหม่แล้วไม่ใช่เหรอ ฝั่งนู้นอะ ผิดผิดโทษโทษโทษ มันมันมันไม่ขึ้นอ่ะ คุณเกตพิมพ์อะไรอ่ะ มันขึ้นแค่ผิดผิดโทษโทษโทษอ่ะ เคียวเมโลดี้ มันก็น่ารักนะ แต่ว่า มันจะ ชุดมันใส่แล้วมันเป็นชั้นอะ แบบ มันจะดูบวมอะ <laughs> ทวินเทลยังไม่เห็นชุดเลย คือทวินเทลอะขอดูก่อนว่าชุดมันเป็นยังไง ได้ไหมอะ <laughs> เขามีตำรวจแล้วฝั่งนู้นอะ เขาไม่อยากให้เราเป็นตำรวจแล้ว เขามีตำรวจแล้วไง ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวจะไปหาเชิ้ตสีดำมาใส่แหละ ไม่มีเชิ้ตสีดำเลย เชื่อป่ะในตู้อะมีแต่เชิ้ตสีขาว ก็เลยเดี๋ยวจะไปหาซื้อเชิ้ตสีดำมาใส่แหละ ตอนอยู่ละครบาร์นี่มันเป็นยังไงอะ หรือว่าเราจะไปใส่ชุดพยาบาลสุดเซลดี อุ้ยแต่ว่าชุดพยาบาลสุดเซลมันควรจะไป ใส่ two shot แล้วก็ให้คนที่เป็นหมอใส่ชุดหมอมา มิติใหม่ สงสัยมีสรรพนามนำหน้าระบบเลยแบนอ้าวจริงเหรอ คุณว่าอะไรอ่ะ คือเมนว่าอะไรทำไมมันถึงไม่ขึ้น มันน่าจะมี one shot ไหม one shot น่าจะมีนะ น่าจะมี ใช่ใช่ใช่น่าจะมี อะไรอะไรก็ลงสิ ลองใช้เดิมก็ได้ค่ะมันจะฟิน ไม่เอาดีกว่ามั้งเดี๋ยวเหมือนใคร <laughs> ได้แต่งเป็นหมอนั่น ยังไม่คิดนะครับเองนะ คุณด้วยครับคุณจะโดนผมต่อย ทั้งคู่เลย แต่ว่าโอ้ยเนี่ยแบบคิดอยู่เว้ย คือแบบ สมมุติใช่ไหม สมมุติว่ารอบแบบจับมือเป็นรอบพิเศษเงี้ยมันชน ชนกับ ชนกับ คนอื่นอ่ะนี่คือพยายามแบบว่าภาวนา ให้ไม่ชนกับ member บางคนมาก <laughs> Two shot วันที่เอ่อ two shot วันที่สิบห้าสิบหกใส่ชุด เอ่อ ชุดสีขาวครับ อุ้ยตอนนั้นเหมือนตอนนั้นเหมือนเคยคุยกับใครวะเคยคุยเคยคุยกับแฟนคลับอยู่ว่าจะจะใส่เป็นแฮนค็อก <laughs> มิซ่าสวยมากแนะนำมิซ่าใส่ไปแล้วไง two shot มิซ่าใส่ไปแล้วก็เลยจะไม่เอามิซ่ามาใส่ซ้ำ ขอต่อยด้วยไหมใครก็ได้ชุลมุนฮะ <laughs> อุ้ยไปแล้วไปแล้วเที่ยงคืนแล้วเที่ยงคืนแล้ว บ๊ายบายทุกคน โอ้ตอนนี้มันหายหมดแล้วอะยอด ขอบคุณคุณหมอเจนนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่เมย์แล้วขอบคุณแอกนา เบื่อมากทำไม่ได้โกรธโกรธงอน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  มางอด้วยมางอด้วยมางอด้วย โอเคไหมโอเคไหมโอเคไหม ต้องมางอแล้วต้องมางอต้องมางอ ขอมางอแบบ คุยนานๆอะไรเงี้ย รอบพิเศษอะไรอย่างงี้ ขอให้อย่าชน บ๊ายบาย